สำบายดีเด้อพี่น้องพ้อกันอีกแล้ว ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเลิกเรียนแล้วตอนใดอยู่ไสเด้น้องเนยอยู่ทางใด ป๊าดตกปั่นหาดองๆมาเลยพี่น้อง
<laughs> ปั่นมาเร็ว
อืม บันดองดอง
แนะนำพอดาวค่ะ
ระวังรถเด้อ เลิกแล้ว เลิกแล้ว บ่
เรียนไหนบ่
เลิกแล้ว ใช้หมู่น่ะ เด้หมู่
ค่ะทุกคน
อืม
โลกเด้
ไปมื้อก่อนเดี๋ยวมานำหลัง
เออนาชาถ่ายอยู่ที่ยัง นาชาบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ออกมานา
จังวะไปข้างพูนไปปั่นไปข้างพูน
ชาไปถ่าย ปั่นไปข้างพุ่น
เออ
ปั่น ได้มีหมู่ปั่นหลายคน
เดี๋ยวพาไปคู่เมื่อก่อน
ให้คู่มาก่อน
ไป ให้คู่กัน
ไป ที่ถึงข้างอ่ะไปหอหมู่
เมื่อละ
อีกหน่อยก็ได้เลิกเรียน
นี่ก็มาแวะอยู่โอ้
อ่าโทรหา
งานเพิ่นกำลัง
หาเฮ็ดมากเลย
หาก็
คง
กินโครงแล้ว ไวเด้สิได้มุงแล้วเด้เนี่ย
สร้างหลายคนบ่สร้างจักคนกว่าสิบเอ็ด
สิบเอ็ดคนเลยไวบัดนี้สิได้มุงแล้วเริ่มเทคานแล้วทั้งลุ่มก็
อืม
อืม
ก็สิคูนดินขึ้นอีกบ่
อืม
หรือจั่งใด เพื่อนั้นเนาะป้าเถอะหลังใหญ่เติบ อืมจักห้องเนาะ เอาล่ะบ่เฮ็ด
สามห้อง
บ่เฮ็ดลวงเลยเนาะ
เดี๋ยวไปดูเลย บ่ค่อยได้ไปนะ
แม่บอกกล้วย เออแคทอยู่นี่อยู่บ่
เหล็กอิหยังนี่น่ะ เสาโซลาร์เซลล์ ป๊อดโต สิเอาไปใส่ไสอันนี้น่ะ
ใส่กระตาไว้อันหนึ่งให้แคท
ป๊อดโตมันจักแมตรไอ้เสาโซลาร์เซลล์สิบปลายพุ่นติ
อ้าวถูกเนี่ยเข้าบ่ บอกห้องสร้าง ห้องกิน
อืม
เรื่องแจ้งไปทางใดอยู่นี่นะ
อยู่ลุ่มพู้น
แล้วไปเฮ็ดอีหยัง
จักไปนั่งอยู่หั้นแหละ
โอ้แต่ที่สิมาซอยเฮาหั่นผักหั่นอีหยัง
เดี๋ยวย่าเอามากล้วยมาให้
ใจ
ใส่เทาสิลาบเทา
มื้อก่อนก็ซื้อมาซองหวี
อืม
อันนี้มันมันเหลืองแต่ก็เลย
ซื้อนะแม่ ซื้อนะแม่น้ำคุย
อืม เอาเทามาใส่ก่อน
เขามาให้
อืม
อยากกระทาเอาสิลาบเลย
อืม น้องเติ้นไปใช่จ้ะ
มันไม่เบิ่งเลิกเทิง มันไม่มีมันไม่มีท่าที่แบบว่า
ได้
แบบว่าซาซาซาสี่มันก็เลิกนะ
อืม
อืม
เลยสองมื้อนะ
อืม
อันนี้อันนี้กำหนดตั้งแต่เสาหาบอก
อืม
แต่บ่ได้มีแบบ เอออ่อนๆไอ้แบบว่าเจ็บ ถ่วงเด้ถ่วงบ่รู้อะ บ่มีหยังเลยซื่อๆอยู่
อืม
อืม
ว้า
ท้องแค่ท้องปั่นดูซื่อ
อืมปั่นดู
มึงอย่าขึ้นเคียงบอกวุ้นเส้นฮะ โอ้แล้วบางอย่างไปสุรินทร์จนมาเลย
ๆกลับมาแล้วยัง
เนาะ
คันว่าเกี่ยวข้าว
บ่ได้
จนแล้ว
กัน คันแม่นขายก็จนเบิดแหละ
อ๋อไอ้ไอ้ตอนตอนเกี่ยวข่าวก็รุ่นว่าเออคอยว่าจะได้เป็นนางเด่น
อืม
อืม
นี่นะ ก็บ่คอด
อืม
มาตอนนี้ก็สี่สี่มื้อเลย
ไปไทยจนได้กลับมาเลย
เออเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
เอาวุ้นเส้นนี่เลย
โหดเกิน
โหดใช่วะ
มันท่าเดือนธันวาบ่
เออ อยากอันเกิดนั้นหนึ่งธันวาบ่เฮ้ยหึ ออกมาแล้วเว้ย
หมู่เนาะออกเบิดแหละ
หมูออกเบิดเลย อย่าผ่าให้ยังเด้ออกมาธรรมชาติโลด
อืม
จะได้แข็งแรง แต่ละประเด็นอะไรแต่ว่าเฮ้ย
อ้าวเท่ายังนี่ก็ยังมีอยู่
บรรณาการ
บรรณาการเอามาบ่
อืมจะเอามาให้
อืม
อืม
ปกติเขาให้เฮานี่เป๊ะเลย
นั่งอยู่เลย
อันนี้อันนี้
ไปใส่แฟตอ่ะ
อันนี้แค่หมอกำหนดประจำเดือนเฮาเบิดบอก
อืม
ตามตามประจำเดือน
จำจำถืออยู่บ่
มันบ่เคยเลยนะเฮา
แต่ก็มันบ่เลยดอก
แต่ละเดือนแต่ละเดือนอย่างเลยกับมือหนึงสองมือเลย
อืม
น้องน้ำกับน้องเทนนี่เป๊ะเลยนะ หมอไทยนะ
อืม
กำหนดคาดคะเนวันที่ห้าเอ้ยคาดคะเนวันที่สิบสองกรกฎาคม วันที่สิบสองก็เริ่มแล้วปั่นป่วนแล้ว โอ้
คืออีกหนึ่งสองอีกมื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อบ่อันนั้นก็ถือว่า
ไปเลยเว้ย
ไปแล้ว
หาหมอเลยเว้ย
ถือว่าเต็มที่แล้วนั่นน่ะ
พอผ่ากับผ่าได้
อืม
แม่น
อย่าสอมันได้เว้ย มือนี้มันมีที่อยากผ่าแล้ว
เอาไว้อันเฮิงแล้วมันก็คืนแล้วติงไปติงมาก็ยาก
ผู้โน่มันยังที่แบบอยากไปผ่านะ
ว่า
แบบว่า บ่ทันฮอดกำหนดคลอดกำหนดคลอดธันวาแต่ว่ามันนอนแล้วมันหายใจยากมันเจ็บ
ใหญ่ไปจักเนาะ
อืมแท้จริงนะเด็กน้อยนะคะก็ได้ซองเงินซองโลนึง
อืม
อืม
เด็กน้อยได้ซองโลนึงไหน คือบอกว่าท้องคือบักใหญ่นะผู้น้อง อันนี้ก็สมควรสิมีท่าที่เลยเลยมาตั้งหลายมื้อเลย
อืม
ป้าไปจะออกมาเบิ่ง มองดูโลกข้างนอกนี่บักหำ เว้ยไอ้เติ้ลบ่หาไอ้เติ้ลน่ะกำลังดื้อนั่น
ไอ้เต้นมันไม่นอนมันจะ
เออไปไปเบิ่งดีกว่าโอ้ยดื้อสุดยอดของมึงนะ
<laughs> เริ่มแล้ว
เออขนาดว่าขนาดว่า อากะคานนะฮะ หนังยังบ่ทันได้ค่ะ
ไปชอบมันเต้นค่ะ
ซ่อมโลด
หลับแล้ว
อืม ได้นะนั่งนั่งนั่ง น้าหนมไก่ก็เอากล้วยไปให้ ไก่มันนอน
หาไก่น้อย แม่ไก่น้อยแห่งแสดหาเป็นอะไรเป็นอะไรอยู่
อืม
บ่ <laughs> บ่ต่างบ่หยังเลยบ่อยู่
มันก็สมควรต่างเนาะ
ยังมี เออ
ที่หลังนี้
เออมาเลย โอ้ยมันก็สิงั้นแท้เว้ย
ยันโพดดอก
อยากสิบเดือนบ่ สิบเดือนคือยุกิบ่
จะลงก่อนใส่ก็ได้ปะ
ปันได้กล้วยเอาไปตัดปะกล้วยแล้วก็มา แหว่ให้ผู้นั้นผู้นี้ โอ้ย ไก่น้อยนอน ไก่น้อยหลับตุ้ยเฉย
อืม
กล้วย หลับแล้วไก่น้อยนะ นอนจักชั่วโมงแต่เก่านะ
ครับ สบายดีพี่น้องนอนแต่หึงละไดนี่
นอน อืม
นอนแต่เก้าโมงค่ะ
เสียงไก่น้อยอยู่ไส
ฉันก็นอนในตู้เรื่องทั้งหัวจอนเด้
เออ
นอนถึงแล้วก็นอนภาพเดียว
ที่จะอะไรจบแล้วบ่
ตื่นแล้วก็จบ
<laughs>
มานอนต่อ
เจ๊ดำก็ไปหาขุดกบบ่
ไปขุดกบ
ดอกไข่ก็เป็นสร้างเลยพู้
อืม เจอเซอ พาเมียหาไข่ หาปูไข่หั่ง
ดอกไข่แถวป่าแถวหยังหั้นเนาะ
อืม
ไข่แต่ลมบ่แรงปานใด มีผ้า
มันเอื้อนได้มัน
อื้อ ก็มีผ้ากั้งไว้
เอื้อน
อืม
เป็นหวัดและ จมูกย่อยอีกแล้วมอนี่
อากาศมัน เย็นๆเนาะ <laughs> เป็นหวัด
อืม
หมอนี่ได้ขี้มูกย้อยบ่ไก่น้อยนี่
รอบสองแล้วได้นี่จมูกย่อย
เออ
แม่น่ะไอแต่รอบแรกยังทันได้เศร้าเท่าปัน
อืม เสียงไก่สนั่นอุ้ยแมวจักโตนี่นะนั่ง
สองตัวยังขึ้นเลยแมวโพงมาไหลมัน ที่ไปอยู่เทียง แมวโพงน่ะตัวใหญ่เรียนรอได้
ขึ้นมาในป่าเลยเนาะ
อือหัวขาเฮาอีก
มาไล่มันแถวนี้นะ
อือหนานั่นพุงวุกอยู่ห้างยัง
มัน มันแล่นทางใดมันก็หนี
ไหลครบเป็นกะกะแล้วจูหน่อย
อืม
หมอผู้นั่งน่ะขึ้นต้นไม้
อืม
หมอน้อยนี่ห่วยกบตายไปแล้ว
ใครแต่มันบ่วนปานใด
อืม ตัวใหญ่อย่างนี้แมวโพงน่ะเป็นตะแพงคือยังหนามุ่นมันขึ้น
อืม <laughs> ไปพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณที่เข้ามารับชม
มันก็สั่งมาอยู่นำเนี่ยพอทำอ่ะ
ไก่กำลังสิลาบเทาทาง
อุ้ย
นั่นแล้วไม่เพิ่นมาซอย
สร้างกิน
โอ้ยยังมาทำโน ว่าที่พี่น้องแม่ก็รับนำ
ลูกรับแม่รับ ต้ม
ขึ้นมาแล้วก็นอน
ต้มปลาผักใส่ปลาแดก
อืม
อืมต้มเนี้ย
อืม
เอาไปให้เธอมาใส่เองอย่ามันอย่ามันกุกประเดกโพด
ข้าวกับภาษานั่นละมีกับภาษาอาหาร
เดี๋ยวอะไรเด้อจริง ไม่ใช่ประเดกด้วยยังมี คิดประเดกโพด
หายัง
เอาผักนี่เลย
หากันเวลาอยากยังยังอยากแห้งๆว่าหนักมือไหนหรือว่าเบื่ออะไร
อยากรู้บ่ค่อยก็อยาก แต่มันบ่ได้แห้งปานใดหรอก
อยากอยากแล้วเขาเมื่อเนี่ยเขามาเกี่ยวออกแล้วเนาะ ตอนใหม่ๆนี่ห่วย เอาพื้นมาทำได้เตะไปแล้วหาเนาะ
ให้ลูกนิดอีก
ไอ้ลูกวีดอีกอยาก
อยากบอกคำตอบประมาณแบบ ตอบประมาณ
เนาะ เพราะมัน สมมติว่าลูกกินนมเองก็ขาดหิวหิวดู หิวดู
อืมกินนมตลอดเนาะ
อืม
นะ
บางคนกับแม่จอยแล้วลูกนม
บางคนก็แม่ตุ้ยบ่
อืม
แต่กินตามนะ
อืม
บางคนก็จอย
อย่าจ้อยเพิ่น ก็กินนมแม่แล้วค่ะ กินนมแม่ตั้งบ่เคนน่ะกินนมแม่จนเก้าเดือน
จักเดือน อืม
อืม
มันเป็นหาเก้าเดือน
ขนาดกินนมขนาดกินนมแม่ยังดื้อ
บ่ไหวบอกได้เลยเนาะ
ก็ดื้อคือเก่านั่นล่ะ <laughs>
มันอาจจะแข็งแห้งกว่า
อืม
เด็กกินนมมันนี่เขาว่า
มันจั่งสิมีภูมิต้านทานสูงแหน่กินนมแม่น่ะ
แม่
ก็ยังว่า เกิดได้อย่างมากบ่เคยบ่เคย พ่นยาอย่างว่ามาก็บ่พ่นยามาสิบปีน่ะหาก็มามาเกี่ยวข้าวเนี่ย เห็นนะ
มือเนาะ
อืม
อันหนึ่งกับพ่นแล้ว กระเทาหัวใจแล้วยังไม่พ่น
เออ เลี้ยงลูกมาบ่เคยพ่นยาจักเทื่อ ใส่ปลานิลลงไปจ้ะ
ใส่ไปทางคนมัน
หลุดแล้ว
หัวหอยนะคะโอ้ยหอยก็จะมันลูกเนาะ
บุกเอาลงแล้วมัน
อื้อหือ
ห้อยน่ะได้ห้อยขอกลับเลย
อื้อหือ
มันมีสามหน่วยดอยกี่
น่ากินไปเลย เปลือกมันไปใส่ละเปลือกมันนะ
เอ้า
ใบใส่อัน
อยู่ในหม้อเด้เนาะ
ย่อลงเบิดตัวชามหรอบ่
อยู่ในหม้อ มันจะได้กิน
เอานี้ลงก่อน พักแพรมะเขือคืนหมากถั่ว หัวเสียไข่
มันแค่ไหนพอวะ
พี่น้องจ้า
หัวหอมบัด
มานี่ก็ขัวหัวหอม พริก
อืม
หัวหอมใส่แล้วค่ะใส่แล้ว
ละลาย
พริก
มันจะกระกวนพริกไงละ
อืม
เอาเป็นนวดเนาะมาหอมใส่ลงในเลยไม่ใช่
ข้าวคั่วหัวหอม
หัวหอยก็ใส่แล้ว
เฮ้ย เรือยังเป็นนัวป่ะวะนี่จะเป็นนัววะ
ยามนี้ก็มีเท่าเนาะน้องไผเด้
นัวขาดบ่ได้
เอาน้องน้ำมามา
เป็นไงใจออกมาแต่เราลอง พริก
อืม
โอ้ย นอนจะตื่นเลย
เดี๋ยวซ้ำนี้ธรรมดาเลย
มากับขัวมัน
โอ้ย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 ยา ข้าให้นัวเห็ดหยังเนี่ยวะก้อยแจ่วบ่ เอาเขาสิขึ้นมาก้อยเองเหรอวะ
แถวพี่กันนะ
อ้าว แจ่วเฮ็ดหยัง
ข้าม
พริก
พริกผงลงไปพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
มันต้องก้อยสีดำกับปุ่นอีนี้ไปก้อยแจ่วกินสุก กินมือละอย่าง
จบพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้ว
เบิ่งมาบวงห้อยสิ
เอาไปใกล้ๆนี่กูเลย
อืมใกล้ๆก็ได้ดอก เดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำ อื้อหื
อืม
หอมดิ
อเขียวเขียวคักแท้เนาะ
หอม
น่าจะ
หอมกว่าพริก
ข้าวคั่วของแท้อันนี้หอม
อืม
อืมข้าวคั่วคักอีหลี
กับหัวห้าวได้พริก
หัวใหม่ หัวเฮ้ยมันกับหอมอีก
โอ้หอมอีหลี
เรื่องน้องน้ำ
เป็นตาแซ่บโลดขนาดนี้ ไว้พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณที่เข้ามารับชม
ให้น้องน้ำลองซิมมึงดูเฮ้ย
นี่มึงเลย
มักอยู่ มักอยู่บ่ซิมบ่
หนักอยู่
<laughs> จ้างบ่ยักหยาบ่หึเป็นไง จ้างบ่
ยังยัง
เจือลง
จางแรง
จางเมียน่ะดีได้แล้ว
เออ โอ้ยเสาไฟเพิ่นพี่น้องเสาโซลาร์เซลล์ยังคือกระเดกกระดอเลยนี่ จักเม็ด
ข้าวข้าวโอ้ยบ่ร้ายดอก
บ่มันจักเม็ดคือกระดอแท้
หกเมตร
อืม พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
หกเมตร